สภาพศาลากลางน้ำครับพี่น้อง เหลือแต่พื้นครับ น้ำมาแห้งอีกแล้วเมื่อคืนนี่ โอ้ เบิ่งครับ ผมก็ออกมาเลาะสวนอีกคือเก่าละ กล้วยก็ เริ่มพอแก่แล้วครับเนี่ย อ่าอยู่ข้างทางเลยละครับกล้วยผม มาเดี๋ยวเบิ่ง บักพร้าวครับพี่น้องปีนี้ก็คือว่า อ่าน่าสิเริ่ม เริ่มที่ออกหน่วยได้หลายแล้วล่ะครับพอดี อ่าช่วงช่วงปีที่แล้วเนี่ยช่วงนี้มันออกยังบ่ทันหลายครับกำลังเริ่มดกแล้วครับพี่น้อง บักพร้าวผมครับ อันนี้คือเป็นบักพร้าวน้ำหอมคือกันครับช่วงแรกเมื่อนึงน่ะบ่ติดครับ อ่าเนื่องจากว่าเฮาก็ให้น้ำบ่พออีกละนะครับ ก็เบิ่งหลายอย่าง นี่ครับจันทร์ที่เขาออกมาเสียหายหลายครับ แต่ที่นี่มารอบนี้ครับ อ่าเริ่มสิเห็นหน่วยแล้วครับเริ่มสิติดหลายแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าบักพร้าว น้ำหอมบ้านป้อมสุวรรณบ้านสวนนี่แหละครับ ปลูกบริเวณ คู ยกยกยกล่องครับยกคูขึ้นครับ คล้ายๆโคกหนองนาครับมามาเบิ่งต้นนี้ครับพี่น้อง เออแสงนี่ก็เริ่มเริ่มสีหนาตาแน่แล้วครับ ทั้งพุ่นก็มีแล้วครับพุ่น เริ่มเริ่มสิติดหน่วยหลายแล้วครับ ทั้งต้นนี้ครับ ต้นนี้กำลังออก หลายคือกันครับพี่น้อง โอ้แต่ว่ายอดปลายหักครับ นี่ครับ เริ่มสิเห็นติดแล้วครับ ความสมบูรณ์มาแล้ว เพราะว่าใส่ปุ๋ยใส่หยังไปใส่เกลือไป ผมก็มาใส่เกลือรอบนึงครับรอบนี้ก่อนช่วงที่ฝนสิมาใส่ ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับใส่เกลือไป รอบนึงแล้วก็มาใส่ปุ๋ย สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเพิ่งใส่ไปครับ ก็น่าสิดีขึ้นครับบักพร้าวรอบนี้